แล้วมาสอนตอนเฮ็ดนะครับ
วัยรุ่นบ่แม่
ทุบ
ฮะ
วัยรุ่นไหมน่ะ
เออ อันนี้ตอนวัยเด็กน้อยนะคะ เคยเล่น อันนี้เฮ็ดจากฝาอีหยัง
ฝาเบียร์
ฝาเบียร์หรือฝาน้ำอัดลมก็ได้เนาะ ที่เป็นฝาจีบนะคะเอิ้นนะคะ ก็มาเฮ็ดแบบใด
มาทุบครับ
ทุบให้มันเป็นแบบใด
ทุบให้มันแบน
เออ
นี่แล้วนี่ก็ต่อครับ
เอาให้พี่ๆเขาเบิ่งก่อน หนูยกขึ้นมา
ๆ นี่ครับ แบนแบบนี้เลย
นี่ครับ
อ๋อ
เอาแบบนี้เลย เอ้ย บ่ต้องใส่
บ่ใส่
บ่ต้องใส่
มันต่อยาก
เออ เอา เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด เอา แต่เฮ็ดแบบใดบัดนี้
นี่แล้วมาตอกใส่ครับ
แล้วขั้นต่อไปคือมาเชือก
เออ เดี๋ยวตอกก่อน ตอกให้มันเป็นฮูบ่
แม่นแล้ว
แม่นครับ
ให้เป็นจักฮู
สอง
สองฮูครับ
สองรู
แล้วก็เชือก เอาเชือกมาจาก
อันผู้บ่าวสมาขาลายแท้เนาะ
เฮ้ย อย่าเบิ่งขาแล้วนะครับ
เอาบ่ครับ เขาให้เบิ่งหยังซั่น
เบิ่งอันเฮ็ดนี่
บ่ เบิ่งอันเฮ็ด หาเบิ่งขากับเบิ่งหน้าบ่
แม่นๆ
โว้ย ระวัง
เอาต่อก็นี่
ระวังมือนำเด้อทุกคน ให้เฮ็ดกะ ให้อยู่ใน
ให้มีผู้ปกครอง
เออ ให้มีผู้ปกครองดูแลไว้ถ้าด่าถ้าจ่มนะคะทุกคน นี่ มันหามันตีกัน มันเอานี่เคาะกัน
เคาะหัวแตกเลย
เออ เฮ็ดก็ต้องระวังมือเจ้าของนำ
นี่เฮาก็สิได้ฮูสองฮูแบบนี้
เออ แล้วเฮ็ดแบบไหนอีกบัดนี้
ต่อไปเฮาก็เอาเชือกมา
เออ
เชือกมา แล้วแต่ทุกคนเลย สิเอาสั้นหรือสิเอายาว เชือกเบอร์ใดก็แล้วแต่
อันนี้เบอร์ใหญ่ เบอร์
เชือกนี่ต้องเอาแบบหมันดีบ่ หรือเอานี่ เอาแบบใด เอาแบบเปาะได้บ่
เอาแบบไอ้เหนียวๆ บ่ เพื่อไปเล่นกับหมู่ เดี๋ยวมันขาดที่ตาหมู่
โอ้บ่
นี่ ต่อไปเฮามาสอดเชือกเข้าฮู
เออ
สอดเชือกเข้าฮูไปครับ
ได้บ่ สอดเชือกเข้าฮู
ยาก
ค่อยๆเฮ็ด ต้องมีสมาธิบ่ในการเฮ็ด
มี
ถ้าไม่มีสมาธิจะเป็นยังไงคะ
มันจะไม่ อันนี้อะ มันจะไม่ตรง
นิ้วโป้งมือจะแตก
ใช่ นิ้วโป้งมือจะแตกนะคะ แล้วก็กรรไกรก็ต้องใช้ดีๆ มันอันตราย
อันทำแล้วอยู่
เดี๋ยวให้อั่งเปาทำดูก่อนครับ พี่ๆเขาจะได้รู้ว่าทำยังไง
เราสอดไปแล้วข้างหนึ่งใช่ไหม เราก็สอดใหม่
นี่ครับ อันทำแล้ว
เออ เอาให้โคกเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้ก็ให้เปาเฮ็ดก่อน
นี่ครับ สอดเข้าไปในรู สอดทั้งสองเลย
เออ แล้วก็มัดสนมันไว้อะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ของอั่งเปาไม่รู้ว่ามันจะยังไง
เฮ้ย เอาของกูมาให้
โอ้ ของ
อย่าบอกว่ากูดีล่ะ เอาของเขามาเฮ็ดหยัง เขากำลังถ่ายทำอยู่เด้นี่ เออ เอาของฉันมาทำไมล่ะเธอละโคก
ตัวเองหาง่าย
เออ เอาลองทำดู
ๆ นี่
อันนี้เอามาเฮ็ดได้ เอา
นี่มัดแล้วนะทุกคน มาลองเล่น
ถือว่าเป็นอันฝึกสมาธินะคะ เพราะพวกนี้เป็นพวกสมาธิสั้น <laughs> เด็กสมาธิสั้นนะคะ น้องกินยาสมาธิสั้นอยู่นะคะ แล้วก็งดจอ อย่าให้เบิ่งโทรศัพท์หลาย มันสิเว้าดื้อเกินอัตรา เนี่ย
นี่ครับ
ก็เสริมสร้าง เสริมสร้างทักษะนะคะทุกคน แบบตะกี้เฮาเคยเล่นเนาะ เฮาก็มาให้หลานเล่นเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เออ เอา ระวังตาด้วยนะคะ ตอนที่ซิดนะคะ เออ มันจะมีความเป็นยืดหยุ่นดึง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 เด้อ เล่นละม่วนบ่
ม่วนครับ
เออ เล่นแล้วก็สนุกนะคะ เป็นการฝึกทักษะของเด็กน้อยนะคะทุกคน นี่ แบบมันจะเป็นแบบนี้แหละ นี่ เราทำจากแบบวัสดุเหลือใช้ของเฮาเนาะ นี่ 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 ประมาณนี้นะคะทุกคน มันสิหักคนละพ่อยลูก มันใส่คนละอย่าง อ้าว โอเค ปิดคลิปได้เลย โอเค